สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะคุณครูจิ๊บมีวิชาภาษาไทยนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ 10 นะคะเด็กๆมาเจอตัวอะไรคะเดี๋ยวคุณครูจิ๊บจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะก่อนอื่นที่เราจะมาฟังตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คุณครูจิ๊บจะอ่านคำสั่งให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ ฝึกฟังพูดและอ่านพยัญชนะไทยกอไก่แล้ว ลากเส้นตามรอยปะจากสามเหลี่ยมไปถึงจุดดำนะคะ ให้สมบูรณ์ ฟังปริศนาคำกรแล้วระบายสีภาพคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆคะหยิบดินสอขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาลากเส้นตามรอยปะกอไก่ก่อนนะคะ อ่านว่ากอไก่เดี๋ยวคุณครูจะอ่านตรงสี่เหลี่ยมให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ เจ้าไก่ตัวไหนตัวใหญ่ขันเก่ง ปลุกเรารีบเร่ง บอกเช้าแล้วเอ่ย ตัวอะไรคะเด็กๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้กอไก่ใช่ไหมคะ แม่ไก่นั่นเอง เอกเอกเอกนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ จะปลุกเราตื่นให้ตื่นแต่เช้าเลยนะคะถ้าเรารู้แล้วว่าเป็นแม่ไก่นะคะ เด็กๆก็ลากเส้นตรงสามเหลี่ยมนี้นะคะลากขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็มาจุดตรงปุ่มสีดำนี้นะคะแล้วตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ลากขึ้นไปเลย แล้วก็ลงมาจุดสีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็ระบายสีภาพแม่ไก่ให้สวยงามนะคะเรามาดูด้านล่างนะคะ เด็กๆ เราก็เขียนตามรอยปะกอไก่นะคะ ตรงสี่เหลี่ยมก็เหมือนกันนะคะ เราก็ลากเส้นยาวขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็ทำหัวของไก่นะคะ แล้วก็ลากลงมาเลยค่ะเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งการบ้านคุณครูที่ไลน์อนุบาล1/1นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็ฝากให้เด็กๆทำวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจิ๊บสวัสดีค่ะ